อยากกอดให้สักสองนาที อยากกอดแค่นี้เพราะไอ้คนมีเจ้าของไหลมาให้กอดหน่อยนะพ่อหนุ่มเนื้อทองถึงบ่ได้อายมาครองก็มากอดน้องจะสองนาที กอดดนดนน้องยานคนเห็นเพราะน้องมันเป็นคนมาทีหลังของพี่ ถึงมีไม่แล้วน้องก็ยังหาให้ความภักดี อยากกอดสักสองนาทีได้กอดแค่นี้ดีใจอย่างแหง แบ่งเวลามาหาน้องบ้างบ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มีแหง ไหลมาของเพิ่นต้องต้องกระเทินยอมให้เมียแต่งถึงน้องฮักอายอย่างแหงแต่น้องบ่กล้ายังสามีใคร อยากกอดอายสักสองนาที อยากกอดแค่นี้ อายมีเวลาบ้างไหม ข้างในกอดพี่แค่สองนาทีก็มีแหงใจไหลมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจะสองนาที แบ่งเวลามาหาน้องบ้างบ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มีแหง ไหลมาของเพิ่นต้องต้องกระเทินยอมให้เมียแต่งถึงน้องฮักอายอย่างแหงแต่น้องบ่กล้ายังสามีใคร อยากกอดอายสักสองนาที อยากกอดแค่นี้ อายมีเวลาบ้างไหม ข้างในกอดพี่แค่สองนาทีก็มีแหงใจไหลมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจะสองนาทีไหลมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจะสองสามที
อ่า หนูจะขออะไรกับคณะกรรมการกับ เอฟ ซี ไหม เอาไม่โอ้โหอ่ะสวดสวดอีกเทื่อนึงนะครับ
สุดยอดมากๆเลยนะคะ วันนี้มาแบบเต็มวงนะคะ
ครับน้องเก่งครับน้องเก่งนะครับเป็นการแสดงสดเนี่ยสุดยอดแล้วนะครับใกล้เคียงกับโรงเรียนค้อวังพิทยาคมแล้วนะครับ
ค่ะ
ให้น้องๆลงไปพักนะครับ